ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ มาตุ้มโฮมเก่า ภาษาได้ผลมาเนาะหลายอย่าง
ดีแล้วมีปลาให้กิน
จะปลากินเนาะ
นะกินแต่ปลา
กินปลาเจอันนี้ กินปลาเจ เจ อันนั้นปลาเป็นๆอันนี้ปลาเจละ แบบนี้ นี่มันมี มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่ แล้วจะ
อร่อยนะ ตอนเย็นบอก
ขอบคุณด้วย อืม ปลา
แล้วกับข้าวเขา
นี่เหรอ
เดี๋ยวเอาซอสปลาก่อน
หนูขอนั่งใต้ภาษานะ
อืมมีแต่ปลาปลากบพร้อม
มีทั้งปิ้ง มีทั้งทอด
ปลาเดี๋ยวโทรหาป้าแตนกันเด้อ
มีทั้งอ่าปลาหมอปลาช่อน กรุบอบอบอบ มีปลาทอดอีกจ้ะค่ะ
ก็ดีนะ โอ้โห ปลา
โอ้แดด
แดด
อ้าวฝั่งนี้ไม่มีแดดทำไมเราไม่นั่งฝั่งนี้ล่ะ
โอ้ยมันก็ถึง
มันนั่งไม่ได้ทุกคนอ่ะสิ
เติมเลยนะ
ไปไหมย้ายไหม
เออย้ายเถอะ
มาย้าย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 
มันแดดมาแล้ว
ย้าย
มองหน้า แอน
กำลังแซ่บสิ
มองหน้าเลย มองหน้าเลยบอกแล้วว่าให้นั่งฟังนั้นไม่มีแดด ไม่ยอมเชื่อเห็นไหมเนี่ยย้ายอีกแล้ว ย้ายด่วน ย้ายฝั่งแล้วตอนนี้
ขนาดแม้แต่เวลากินก็ยังย้ายใน เอฟ ซี
เอาแดดคือเกาเอา
แดดคือเก่า
เอา
แดดก็ตั้งมันเถอะอ่ะ
เอา
ไปย้ายไป
มากินข้าวเยอะ เอาลุงเสือมาแล้ว
มาเด้อกินเบิดก่อนได้ปิ้งกบนั่น
ปิ้งกบ
มืดลูกมืด
ป้นปลาแกงปลา เอาเอากบไปเถอะบอก
เจ้า
เอาทางนี้ละ
เออเออให้มาก
จักได้เบิดบ่ได้เบิด
เออให้มาก
ลุงเสือมาเอาไว้อายุดอกขา
ไหนอันนี้ใช่ไหมเออแล้วก็จะเอาตรงนี้
ละมา
เอาเพื่อนน้องเพื่อขาดนึง
อืม
โอ้กระติบเข่าคอยพูดอ่ะ
ทำไม
นั่นคือต้มปลา
ว้าวดูข้าวเด้อ
แกงแกง
แกงปลาแล้วก็น้ำพริกเหรอ
อย่าง
แล้วก็ป่นปลาแกงปลาป่นปลาทอดปลา
ป้าไทยบ้าน
ม่วงกินเป็น
แกงปลาป่นปลาแล้วก็
ป้าไทยบ้านนี่ของแซ่บ
ทอดปลา
ของแซ่บ
อะไรเหรอ
อะไร
เจียว
แจ่วปลาร้า
แจ่ว
ข้าวเหนียวภาษา
อ่ะมาเด้อ
กินได้ทั้งตำบลเลย
เราไม่ย้ายฝั่งแล้วนะตอนนี้ก็
บ้านเนี่ยเดี๋ยวฝ้ายเอา
ก็แบ่งปลามาทางนี้หน่อยค่ะแบ่งผักให้หน่อยแบ่งผักไปเด้อ
บ้าน
แบ่งปลา
ยืดถึงซ้ำนี่บอก
จะว่าเอาน้อยนึงเหรอ
อ๋อลุงเสือนี่บอกว่าเอาหน่อยนึง
แบบนี้อีกแล้ว
ขอบคุณ
ยิบเอา
กรุบกรุบกิบกิบ
บอกได้ว่าเอาหลายเนาะว่าเอาน้อยเดียว
เอาลองดิ
อืมอร่อยมากเลย
อะไรอร่อย
ป่ะป่าขอบคุณค่ะแบ่งไปผักได้แล้ว
ผักอะไรบ้างเนี่ย ดอกแคเอ้ยยอดแคบ่
ยอดแค่ปลูกปีที่แล้วได้กินแล้ว
ใครกินแล้ว
ในนั้นน่ะในซึ่งที่หนูนึ่งไว้
อืม
ไหน
อันนี้เขาบอกว่า
ไม่เป็นตั้งแต่เมื่อวานนะมันบูดแล้ว
ใบมะม่วง
อันนี้มันเป็นไอ้ปลารมควันนะเนี่ย
หอม
ผิดที่หรือเปล่า
แล้วก็เอามาทอดอีกทีหนึ่ง
เมื่อวานนั่งตรงโน้นไม่ใช่เหรอ
มันแดด
หอมเหมือนกินอะไรนะ
ให้เจ้า
สละเหรอ
มันกินมะม่วงน้อยเลยนะ
เสือหนูจะนั่งตรงนี้ไหม
ใครนั่งใกล้ป้าไทยบ้านเอาเลยนั่งใกล้ลุงเสือ
นี่หนูจะกินป่น
อืมเข้ากันได้ดีเลยนะ
เขาบอกว่ารับแสงตะวันตรงนี้หน้ามันจะเป็นแบบอะไรสว่าง
ใบมะม่วง
สว่างโลด
อืมมีปลาเผาด้วยเหรอ
มันแดดโตหน้าผากมีแล้ว
เห็นไหมมันก็ตรงไหนมันก็แดดนู่นก็แดดเหมือนกันตรงไหนมันไม่มีแดด
ทางคอย
ลุงเสือ
ทำไมพงสุดามีปลาเผา
แจ่ปลาเนี่ย
อืมแต่มันทอดจากแอร์แฟมิลี่ไง
นี่แหละค่อยแค่เนื้อเอามาป่นนี่แหละ
เนื้อก็ป่นนั่นแหละ
อ๋อตรงนั้นเขามีถ้วยน้อยแล้วใช่ไหม
มันแดดฟังพุ่นฟังนี่
แบ่งมาอีกแล้ว
เอาไปตักเลย
ให้ป้าเข้าตรงนั้น ป้ากำลังจะออกมาแล้ว
เออนั่นแหละ
ปลาเข้าตรงนี้งั้นเนี่ย
อ่ะนี่ผลเราก็มา
เราย่างขากบเบิดก่อน
กินเบิ้งนะพี่น้องเด้อ
ต้องเสือว่าจงไปเถอะหาเนื้อบ่
แบ่งไปเนาะมันไม่จาน
แล้วก็เอาไว้ให้แบบมืดนะ
แล้วว่าป้าแตนกินบะหลายดอกแล้วว่า
บ่แม่นเอาจานมาแบ่งผักนี่ไปทั้งพื้นที่
หาหนึ่งแล้วก็อิ่มเนาะ
เออ
น้ำค่อยบ่เฮ้ยนี่นะ
ไม่รู้เลยไม่ได้กิน
น้ำค่อยใช่ไหม
ยังไม่มีอะไรกินน้ำก็ต้องของย่าแล้ว
นี่เลยข้าวเหนียวป้าเนี่ย
อืมขาวมากเลย
ขาวมากนะ
ก็ข้าวสักข้าวอันชื่อตลาดเลย
เขาขัดขาวไม่ดีหรอกกินแบบนี้เขาไม่ได้ขัดขาว
ใช่
นี่แหละถ้าข้าวมันตากแห้งมันขาวเลยเนาะข้าวอันข้าวเหลือ
ไม่ของครับมาก
ข้าวตลาดปะดา
ข้าวก็ขอ
เขาเอาไปคัดจนว่าขาวไปแล้ว
อืมนี่คือข้าวเฮา
ข้าวผัดชีเก้าเดียวเด้
แกงปลาด้วยพี่น้องเด้อ
กินเสร็จไหม
อืมจับแล้ว
ผักกะยาบันน่ะ
อืมจีลองเบิ้งนี่
อันนี้ผักอะไร
ซาอุ
ยอดมะม่วง
ยอดมะม่วงแซ่บได้กินเบิ้งแม่
บ้านค่อยเขาเอาไปยำปลากระป๋องเลยแต่แต่ต้องไปเป็นมะม่วงป่า
มันเรียกมะม่วงน้อย
ต้มปลาคอหน่อยใส่มะขามอ่อน
มะม่วงน้อยมะม่วงกระซอนนะ
เดี๋ยวค่อยมาอันนี้แล้วก่อน
อืมดอกแค
ไหน
นี่ไงสีม่วง
ไข่ม่วงเหรอต้นตรงไหนอ่ะ
แคนไม่ม่วงนะแดงเวลาลวกมันเป็นสีนี้
อ๋อดอกแคแดงบ่
ดอกแคแดง
เก็บไว้อยู่ในหน้าบ้านเขานี่บ่
เออป้าปลูกปีที่แล้วนี่เดี๋ยว
อ๋อ
ปีที่แล้วป้าปลูก
เอาปาน
ปลาเจก็มี
อย่ามาเยอะเยอะเด้อมาระวังเด้อเจ้า
แค่แดง
ไม่ได้ยกไปหนึ่งไม่ได้เลยเนาะ
แบ่งไป
เดี๋ยวโดนเหมือนวันนั้นสำลักเลย
อ่ะกินให้ดูหน่อยสิ
อย่าให้เราที่เผลอนะ
ก็ต้องบอกว่ากินวิบากกินลำบาก
อ่า
เก็บก็ยังลำบากครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้ ถ้ากินไม่ถูกวิธีมันจะเกาะปาก
ใช่ใช่
อันไหน
อ่ะลุงเสือกินให้ดูหน่อยกินเป็นป่ะ
กินไม่ได้ให้ถูกวิธี
กินยังไงให้ถูกวิธี
รวดเลยบ่
อ้าปากกว้างๆเหมือนลุงอ่ะ
ตา
รูดเอาเลยบ่มักคักยังไงหอม
ไปอันหนึ่งนี่ไม่ได้มันใหญ่เกินไหม
ไม่ใหญ่หรอก
โอ้ยอันนี้เขากินยอดแล้วเลยนะ
อ้าปากกว้าง
กินให้ดู
รูด
อาปากกว้างๆเสือ
รูด
คนที่เขาชอบกินแมงแคงเขาก็จะกินได้นะ
ๆอืม
กินเหมือนกัน
แต่ยอดมะม่วงอร่อยนะ เหมือนเรากินมะม่วงน้อยเลยนะ
อื้อหือ
เรากินเบิ้ง
กินไปเสียวไป
หอม
เดี๋ยวนะจะมันเกาะปาก
เอาสุกนั่นแหละ
ยอดแคบ้านป้า
ใบมังวัน
อืม
อืม
เมื่อวานนี่บ่
แม่น
เพราะว่าโอ้ยลุงเสือกับยายอาทิตย์เป็นบ้าแล้ว
ย่า
พากันมาเอายอดแค่ออกบ่มีห้องอยู่แบบ
ย่า
ซาอุ
เนี่ย
ต้นตรงไหนเนี่ยต้นไหน
ย่า
อันนั้นไป
ถ้าประดาเอามาไวหน่อยนะเอาใส่ผลเข้าคนเดียวเลยเนี่ย
เนาะ
อ๋อต้นตรงระเบียงบ้านเหรอเนี่ยย่า
แม่น
ป๊า
เอาห่มออก
อืม
อืม
ต้นระเบียงบ้านชั้นลอยนี่เอง
ชั้นลอย
อืม
ความจริงน่ะเราเริ่มเก็บตรงนั้นได้สบายเลยนะย่า
อืม
อืมเดี๋ยวมันแตกเยอะไม่มันมีสายไฟ
อืม
มันเลยชวน
แมนแมนแมนอืม
กำลังโซเลย
ยอด
วันนี้วันพฤหัส
แค่เจ้านั่นแหละ
ภาษาก็ส้มเลยนะภาษา
เสื้อเอามันบอก
ขากล้องใครอลังการเลย
โอ้
มีหนึ่งเดียวเลยแหละ
ใหญ่อลังการกว่าเพื่อนเลยอะ
ของป้าดา
แล้วแล้วแล้วก็ตั้งตั้งก็ไม่ให้เห็นคนอื่นด้วยนะ
ให้เห็นตัวเอง
ให้เห็นตัวเอง
เห็นหมดเลย
คนอื่นไม่เห็นแล้วน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะกลัวกลัวคนอื่นเข้าเฟรมด้วยน่ะ
ไม่แกเอามุมสูง เข้าใจอยู่ว่ามุมสูงอะนะ
เนี่ยคนอื่นเขาตั้งแบบนี้นั้นผิดที่แล้ว
ขากล้องสูงขนาดก็แค่นั้นเลยบ่
ไม่เห็นลอง
ไม่ไม่มันย้อนแสงก็เลยเอาก้มลงอ่ะ
เดี๋ยวไปดูดิ
ไปดูสิเห็นหมดเลย
เห็นหมดแต่ว่ามันใครขึ้นภาพคือมันมุมสูง
เห็นใคร
โอ้เห็นหมดเลยมุมสูง
เห็นหมดเลยมุมสูง
เขาชอบอะไรโดนโดนอะไรนะ
ชอบโดน
เออ
ชอบโดน
บอก เอ ไอ ด้วยนะว่าถ่ายมือถือธรรมดาไม่ใช่โดรนเดี๋ยว เอ ไอ ไม่ให้นะ
อ๋อ ถ่ายมือถือนะคะ
เออเขาห้ามอยู่
ขากล้องสูงๆค่ะ
อย่าเข้าใจผิดแบบเนี้ย
ช่วงนี้ห้ามบินโดรน
อย่าเข้าใจผิดนะคะ คือเราถ่ายมุมสูงค่ะ ยืดคอให้มันหมดเลย
ตอนนี้เขาไม่ให้บินโดรนใช่ไหม
เออ
ใช่
มุมสูงเอาไว้นี่อะไรกินแจ่ว
เออข้าวต้มผักลวกโอเค
แจ่วผักลวกอันนี้สองเท่านี่ปิ้งกบปิ้งเขียดของกินคนเดียว
สาเหตุที่ไม่ใส่จานเพราะว่าหมามันคาบจาน
เอานี่มันขี้เกียจล้าง
ไม่ค่ะหมามันคาบจาน
อันนี้ก็
ใส่ถุงแล้วก็แขวนไว้สูง
ผักที่อยู่ในริมรั้วเก็บให้หมด
ที่แยกกันกินคือกินคนละแบบ
ๆไม่แดด
เดี๋ยวไม่มีใครกล้านั่งมีป้าในบ้านกล้านั่งคนเดียวเนี่ย
มันแดด
ย้ายสองที่แล้วแดด
คนนึงว่าแยกแยกกันกินคนนึงคนนึงกินอาหารอีสานคนนึงกินอาหารไทย
อาหารเหมือนกันหมด
บ่แมนบ่แมน
ยังคือบ่แมนบาท
แยกเข้าย่านแดด
บ่แมน
มาแล้วออร่าค่อยเหงื่อเป๊ะ
เขาย่านดำ
ไม่ช่วงนี้ ติ๊กต็อก เขาบอกว่าบ่แมนอีสานว่าบ่แมน
โอ้ยเจ้านี่ท่องไปทั่วแล้วเจ้าเลยเนาะ
แม น
อ่านหนังสือก็ได้ท่องไปทั่วเลยเนาะไปไปทุกที่เลย
ไม่อยู่ใน ติ๊กต็อก ไงบ่แมนเขาว่า
ไปทั่วเลย
อีสานมามาคิดแกงผักเน่า
ล้างมือก่อนไปกินปิ้งกบปิ้งเขียดไปซื้อกินแกงผักเนา
ติ๊กต็อก ก็มีทั้ง
ลูกเสือบอกว่าจงไปหาให้หาหนึ่ง
ส้มดังๆหน่อยดิว่าน้ำพริกอร่อยเสือ
อืม
อุ้ยผักก็อร่อยแล้วนี่ผักที่เราเก็บมาเนี่ยอร่อยมากเลย
ผักกระถินจะเกิดในวันเลยโอ้ย
อร่อยหลายว่าผักกระทิงเลย
ไม่ไม่มีใครชมว่าเราเก็บผักมานะชมแต่น้ำพริกอร่อยอะ
ผักกระยาอร่อยนะ
ผักน้ำพริกอร่อยก็ต้องผักก็ต้องอร่อยด้วย
ผักทรหดเรามาอีกสัก
วันนี้ถ้าวันนี้ถ้าถ้าถ้าว่างจากงานก็ช่วยค่อยเคลียร์ห้องพักหน่อยนะสวสวห้องอื่นเขาเคลียร์หมดแล้วเหลือห้องพัก
โอ้เพื่อนเพื่อนได้หลายคลิปแล้ว
เพื่อนๆในไลฟ์คลิปไปยังคลิปเดี๋ยวไปอัพ
เพื่อนได้หลายคลิปแล้วเพื่อนเพื่อนนะ
ไม่ใช่อะไรหรอกที่ช่วยช่วยห้องพักคือช่วยเอาช่วยเอาที่นอนขึ้นมาให้หน่อย มันหนัก
อันต้องให้ลุงนอน
มันหนักมาก
อืม
มีผู้ชายอยู่
อ๋อต้องขยับ
เออนั่นไง
ต้องขยับที่นอน
เอาเข้ามาห้องใหม่เนี่ย
อ๋อ
ต้องผู้ชายต้องยกมัน
อืมให้ผู้ชายยก
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชายนะแบบหนักมาก
มันหนัก
นี่นะให้ผู้ชาย
เพราะว่าตอน
เสือ
ตอนที่ไอ้
เสือปะทะเสือ
ตอนที่เข้ามาน่ะ
เสือเสือใหญ่กับเสือเล็ก
ไม่เป็นข้าวเหนียวใช่ไหม
เขาบอกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ที่เขาออกมาเขาก็ไม่ได้ยกกับเขาไง โอ้เขายกขึ้นข้างบนได้ไงวะเนี่ยเขามายกดู
ปลา
มันหนักมาก
เขาบอกว่าเสืออยู่ถ้ำเดียว
เหมือนที่นอนซ่อนทองพันช่างอะ
เราจะเจอทองหรือเปล่า
จะเจอค่อยเจอก่อนแล้วค่อยไปทำหลายรอบแล้ว
ยังไม่พวกเจ้าเราถ้าเจอเขาเจอก่อนแล้ว
พอลุงบอกแล้ว
อ่า
ไม่แน่
ขนาดค้นออกไปแล้วยังหนักอยู่เลย
ลูกอาจจะซ่อนทองไว้ข้าง
วันนั้นเรายกสามคนไม่ขึ้นนะบ้านนะ
โอ้ยไม่ขึ้นเลยเขาไม่ไหวเลย
ที่นอนนี่ทำไมมัน
ที่นอนเหมือนที่นอนอุ้มน้ำน่ะแบบมันหนักน้ำหนักอย่างนั้นเลยนะเรายกขึ้นอ่ะ
เราแหวกดูข้างในอาจจะทองเต็ม
ตอนเขาไปซื้อก็ไม่ได้ยกดู แล้วเขาไปซื้อเขาแค่ว่าเออมันนุ่มมันดึงมันไม่ยุบไม่อะไรนะเพราะใครจะไปยกดูใช่ไหมที่นอน
เอาแค่ความนุ่มเป็นหลัก
เออ ผู้ได้ไปหากบอ่ะ
ลุงเสือนะ
โตกินตะขามันได้แบบหัวไว้เจ้าลูกเสือ
ลูกเสือบ่ทื่อแทน
อืม
ช่วงขาไปให้ป้าแตนขาหนึ่งก็อิ่มดอกเรากินบ่หลายแล้ว
เมื่อแฟนจะถ่ายคนนั้นคนนั้น บอกอันซับคาหลอกไป กระแปะกระแปะเขาจะถ่ายมันเบิด
เอฟซีบอกกับป้าใช่บ้านมาเสร็จแล้วเหรอป้า เอฟซีบอกอ่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเมื่อคืนเนี่ย
เสร็จแล้วเมื่อคืนแต่ค่อยน่ะ มันไม่เค็มมาขึ้นมันหอมมันเดาไปยังไปยังมาอะไรผม ไม่ใช่ติดมันบอกค่อยรับเลยค่ะกินยาแก้ปวดค่อยรับเลย
พอดีเตะหัก
ค่อยไปยังฟังให้มัน
มันมีอยู่คนละฟัง มันอยู่แบบว่าถ้าพาตัดมาแล้วถ้าตัดมาแล้วมันมันฟังนี่มันสวมมาได้อะนะ
ไปไหม
ปลาเนี่ยแซ่บเนาะเราลงควันมันแซ่บ
เอาทั้งข้าวสวยเอาทั้งข้าวเหนียว
หอม
ลูกครึ่ง
มันหอม
นี่ผักแค่ป่ะ
อืม
ผักแค่ที่เราตัดมาป่ะ
อืม
เอาห้องวันนี้
ขั้นโฮมขั้นโฮมเจ้าน่ะ ขั้นโฮมเจ้าน่ะมันปิวลงคางคนน่ะพึ่มเพราะเป็นเสียงอย่าง
อืม
มันไปเลยพุ่งไป
มาพากันติดเลย
แล้วพอเราคือเราผล
แสดงว่าลมแรงเนาะ
มันแห้งอะไรมาขึ้นน่ะภาษาเว้ย
มันไม่
บ้านเยี่ยมบ่มีหยัง
มันมามันไม่มีฟ้าร้องไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยมาแบบเงียบ
อยู่ๆก็ตกเลย
มาเลย
ตกอยู่แป๊บนึงตกนิดเดียวแลนรู้มาเก็บ
ขนาดค่อยอยู่ห้องข้างในเนี่ยคิดดูว่าปกติเขาจะไม่ได้ยินเสียงฝนนะ
อืม
เมื่อคืนนี้นะฮะ เขาคิดถึงตู้เชื่อมคิดถึงอะไรเขาก็วิ่งขึ้นมา มันเพิ่งเริ่มไง
เขาคือไปเจอป้าแตนมืออยู่บ่
เฮ้ยข่อยมันนอนข่อยเพิ่งมานอนขึ้นมาพอดีบอกให้ไหนวะ
ไม่นะ
ไม่มานอนเหรอ
ปกติไม่เลยไม่ได้ยินเสียงฝนตกทำไง
แล้วมันตกแห้งจนพอได้ยินเราไป
ตกมาเดียว
มันไม่มีไม่มีลมไม่มีทีท่าอะไรอยู่มันก็บึ๊บเลย
มันหอมหอมอะไรมันไม่ธรรมดา
มันคือฝนจะไม่ตก
แต่ว่ามันก็หึงแล้วมันก็หายไปเพราะว่าพอดีหดลงไปภายนอกว่ะ
กลับไปเบิ่งเงาะแต่
แม่นบอกรายการ พยายามให้พยายามให้ปล่อยเครื่อง อมยุบพุทธหุ่นนั่นล่ะ
ไปดูนั่นดาวกระจายคอสมอสอ่ะบ้า
นับมือเหรอ
แบบแบบนี้เลยขึ้นนะ
นั่นแหละมันสวย
ใหญ่เออ
เหมือนถั่วงอกเลย
บ้าเหมือนถั่วงอกเลย
ตรงที่ป้าวานอ่ะแยะ
ก็ยังหวานสับไปสับมาอยู่เส้นมันหนา
เมื่อวานรดน้ำพาดออกขนาดนี้เลย
ออกไวด้วยเนาะ
วันนี้ออกไว
วันนี้ไปเจอฝนอีกวันเนี้ยโอ้โหยิ่งทำไปหมด
เมื่อคืนเจอฝนวันนี้สบาย
มันอยากออกเบี้ยแล้วนะมันเป็นปีแล้วอะใบอะ
ดาวเรืองเด้อพากันไปเพาะเด้อคนละห่อคนละห่อเด้อ
ไม่หมดบ่
เหลือห้าห่อ
โอ้ยหา ไม่มาพอกก็แล้ว
เพาะก็เพาะไปไม่ต้องรอเพื่อนหรอก
อืมแบ่งกัน
บางทีเรามีงานอื่นที่ต้องทำ
แบ่งกันเพาะคนละห่อ
ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอคอยเด้อ
ไม่ต้องรอค่อยมา
อืมคอยมีงานของ
ใครมึงพ่อปลูกเหรอ มึงพ่อปลูกเหรอ
ไม้มันต้องช่วยกัน เพราะว่ามันใช้เวลานานนานเพราะแต่ละห่อน่ะ
เมื่อวานเมื่อวานก็ไปเกี่ยวหญ้าไม่ช่วยกันเลย
หยดสองเม็ดสองเม็ด
เมื่อวานยกแผ่นทำไมไม่ช่วยล่ะ
ใช่ไหม
ยายเบายายเบายายเบาเด้อ
แล้วพอไปไหน
มันต้องหยอดลงลงหลุม
เออมันต้องหยอดมันต้องเอาสองเม็ดสองเม็ดหยอดอ่ะมันก็สา
ทำไปเถอะคนอื่นเขาก็มีงานอยู่ใครบ้าง
ก็มีงานหมดนั่นแหละ
คุณตัดสลินให้ค่อยไปสลินมาเดี๋ยวค่อยพ่อเองเอาวางไว้เรียงแถวนี้
อันนั้นน่ะเฮาเฮาระว่าง
ใส่เขาขอแค่สลินให้ค่อยเดี๋ยวค่อยพ่อเอง
เฮารับปะไว้เดี๋ยวเลยว่าประดาว่ามันมันถือแดดมันยุบ
เออมันคือแดดมันยุบมันออกมาหวานออกคู่เม็ดเลย
แต่มันยุบ
จะไปวางไว้ไหนอ่ะ
วางไว้ตาแดดแล้วนั่นนะ
ก็ว่าไปตากแดดจากไหนก็มันมีเนี่ยแถวนี้ก็ร่มเนี่ยแถวนี้รอบๆไม้แถวหน้า
เอาล้อไปยุเอามาไว้เดี๋ยว
ไม่เวลามันเจอ
แถวต้นไม้
มันเจอเม็ดฝนอะเม็ดฝนมันกระเทาะใส่ใช่ไหมมันกระจาย
มันยุบก่อนแล้วมันยุบก่อนมันแดดมันหวาน
ไม่จะเอาไปตากแดดเขาว่าอยู่คอยอยู่ไซแต่พอไปไซ
เมื่อกี้มันซ้อนเดี๋ยวยุบแบบนี้เขาเห็นมันออกเขาก็เลยเอาออกจะมันซ้อนเดี๋ยวนะเอามาวางวางไว้มันแดดได้แบบนี้
มันเพาะมันต้องอยู่ลงเพาะมันต้องแบบแดดเนี่ยเอาต้นไม้ตรงต้นไม้มาวางไว้นี่นี่แถวนี้
ไม่ได้อันนั้นนะ
แต่ออกคู่เม็ด
ไปย้ายมาเลยวันนี้น่ะเอาไว้ตรงนี้เนี่ย
เอาล้อแล้วไปยุ
ข้างหน้าเนี่ยตรงต้นไม้เนี่ย อันเพาะต้นไม้กับสีหูตัวมันถือแดดอะไรไปไปไปพากันเก็บกันน่ะ ใส่แดดจ้ามันก็เบิดค่ะ
อะไรมด มาไวจัง
มันอยู่ในกระติกอยู่แล้ว อยู่ในกระติกอยู่แล้ว
จะเอามาปล่อยเอาที่ดินเธอไปยุมา
สงสัยมันเหมือนบริติบมันออกมาอยู่ ทำไมติบมันจะออกมา
สำหรับที่นี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
จะขนมาก่อนนะประดานะ
จ้า
มันร่มไม้เยอะๆเนี่ยที่แดดมันแบบกำไรกำไรน่ะ
อันนี้เราต้องตัดไหมตรงป้าพูดอะไรคนคนพระคนอะไรไม่ต้องบอก
ขนผ้าอะไร
ที่ป้าพูด
ห้องป้า
เอาผ้าห้องผ้าเหรอ
เออ
ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่ที่นอนย้ายมาแล้วก็ เอาเอาอุปกรณ์ช่างนะข้างล่างนะมาไว้แถวนี้หมดเลยลงมาให้หมด
ป้าไม่ใช่ มันอยู่ในคลิป มันอยู่ในคลิป ตัดออกบอก
ไม่ต้องตัด
เรื่องอะไรเรื่องทำห้องผ้าเหรอ
เออที่บอกว่าย้าย
ไปทำความสะอาด
เป็นอย่าง
ไม่ได้บอกถ่ายคลิป
ไอ้นี้เรากินข้าวกันคือว่า